พื้นที่ที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาของจังหวัดปทุมธานีตรงนี้นะครับครั้งหนึ่งนั้นเคยมีการอพยพผู้คนหนีจากโรคระบาดร้ายแรงและก็เข้ามาพักอาศัยกันอยู่ในบริเวณนี้ครับ และการพักแรมลี้ภัยในครั้งนั้นนะครับก็นำมาซึ่งการสร้างศาสนสถานที่สำคัญ ที่ต้องสร้างเอาไว้ก็เพราะว่าจะได้เป็นจุดศูนย์รวมขวัญและสร้างกำลังใจให้กับเหล่าประชาชนที่ขวัญเสียจากโรคระบาดครับ ทางพระอุโบสถพระวิหารก็ได้ถูกสร้างขึ้นมาบนพื้นฐานศิลปะอยุธยาที่กำลังได้รับความนิยม วัดแห่งนี้นะครับมีพระพุทธรูปปางเลไลพระประธานในพระอุโบสถที่ชาวบ้านให้ความศรัทธามาก และวัดแห่งนี้นะครับยังมีหลวงปู่ทวดที่เหล่าคณะศิษย์ผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมใจสร้างขึ้นมาเป็นหลวงปู่ทวดที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดปทุมธานีอีกด้วยครับ สถานที่แห่งนี้คือวัดเทียนถวายปทุมธานีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะที่กำลังรับชมรายการช่องของ MIXMU พาเพื่อนเที่ยวนะครับวันนี้ผมก็พาทุกคนนะมาอยู่กันในจังหวัดปทุมธานีนะครับผมซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพนะครับผมและสถานที่ที่ผมตรงนี้ตรงนี้ชื่อว่าวัดเทียนถวายนะครับตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีครับ วัดแห่งนี้ครับผมเป็นวัดโบราณเก่าแก่นะที่มีอายุมากกว่า 800 ปีนะครับถ้าย้อนกลับไปก็คือเก่ามากตั้งแต่สมัยพระเจ้าอู่ทองนะซึ่งพระองค์ก็ได้ทรงสร้างวัดนี้ขึ้นมานะครับผมและปัจจุบันนี้นะครับก็ยังมีพระวิหารมีพระอุโบสถนะฮะโบราณเก่าแก่ซึ่งยังคงสภาพเดิมอยู่นะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับก็ทรุดโทรมลงไปค่อนข้างเยอะมากนะครับผมซึ่งภายในพระอุโบสถเองนะครับตอนนี้เมื่อกี้เข้าไปดูก็เห็นว่าภายในนั้นก็ไม่ได้อนุญาตให้เข้าไปยังข้างในนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับผมเพราะว่าโครงสร้างต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะ เก่าแล้วก็ชำรุดไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับตอนนี้และตอนนี้นะครับได้รับการดูแลจากกรมศิลปากรนะฮะซึ่งเดี๋ยวเขาจะเข้ามาดูแลบูรณะนะครับผมทำการ ทำให้สภาพของพระอุโบสถนะครับพระวิหารนะฮะให้มีสภาพที่เอาไว้ต้อนรับนักเดินทางสายชนผู้มีบุญนะเข้ามาเยี่ยมชมสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังวัดเทียนถวายอันนี้นะครับผมซึ่งก็ต้องให้มีความปลอดภัยแล้วก็อะไรที่เก่าๆของโบราณต่างๆก็ต้องอนุรักษ์แล้วก็ส่งต่อไปให้ถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับให้ได้นานที่สุดนะตรงนี้ก็จะขึ้นกับกรมศิลปากรนะฮะเมื่อเราเข้ามาจากทางด้านหน้าวัดนะจะเห็นนะครับว่าจะพบกับพระวิหารโบราณมากๆนะครับผมซึ่งก็แวดล้อมไปด้วยเหล่าที่เก็บอัฐินะฮะบรรพบุรุษ สมัยคนอดีตที่เคยเป็นมนุษย์นะฮะก็ล้อมพระวิหารนะทำให้บรรยากาศตรงนั้นมีความรู้สึกว่าเข้มขลังมากๆนะครับผมจะพาทุกคนนะไปเยี่ยมชมนะวัดเทียนถวายแห่งนี้นะครับว่ามีอะไรให้เราได้ไปสักการะบูชาบ้างมีอะไรให้เราได้ เสริมสิริมงคลกันบ้างนะครับ ตรงนี้นะฮะซึ่งต้องบอกนะว่า 800 ปีนั้นวัดแห่งนี้ไม่ธรรมดานะครับ ผมเป็นวัดที่ในหลวงรัชกาลที่ 5 ก็ทรงพระองค์ทรงเดินทางมา แล้วก็ได้บริจาคทรัพย์สินส่วนพระองค์นะฮะให้กับสถานที่นี้ไว้ด้วยนะฮะโอเคถ้าพร้อมแล้ว วันนี้MIXMUขออนุญาตพาเพื่อนๆนะฮะอาสาพาชมวัดเทียนถวายในจังหวัดปทุมธานีถ้าพร้อมแล้วตามมาเลยครับไป วัดเทียนถวายแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีครับเป็นวัดที่ถูกสร้างขึ้นก่อนสมัยกรุงศรีอยุธยา วัดที่อยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาครับสภาพทางภูมิศาสตร์ของวัดนั้นนะครับเป็นวัดเก่าโบราณที่มีพระอุโบสถพระวิหารที่มีอายุมาอย่างยาวนาน อาคารที่มียักษ์สองตนนั่งอยู่หน้าทางเข้าตรงนี้คือพระอุโบสถหลังเก่า เป็นพระอุโบสถหลังแรกของทางวัด ที่เต็มด้วยผลงานศิลปะสมัยอยุธยาครับ โบสถ์เก่าแก่หลังนี้นะครับมีพระประธานปางมารวิชัย และพระพุทธรูปปางป่าเลไลที่ประดิษฐานอยู่ภายในครับ เป็นพระที่ผู้คนเดินทางเข้ามาวัดก็มักจะเข้ามาสวดมนต์นั่งบริกรรมสมาธิในพระอุโบสถหลังนี้ ดูเหมือนว่าจะเป็นกิจกรรมที่เป็นปกติเลยนะครับ ที่จะได้ยินเสียงสวดมนต์ถือเป็นส่วนหนึ่งของการมาวัดไหว้พระในที่แห่งนี้เลยนะครับ ย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช 2449 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 5 ทรงเสด็จมาทางชลมารคครับ ซึ่งก็ได้ผ่านวัดเทียนถวายแห่งนี้ พระองค์ก็ได้พระราชทานทรัพย์สินส่วนพระองค์นะครับในจำนวน 20 บาท ซึ่งในสมัยนั้นนะครับก็ถือว่ามีมูลค่าสูงมากเลยทีเดียว และก็ได้วานให้ช่างภาพนะฮะถ่ายภาพบรมฉายาลักษณ์คู่กับท่านเจ้าอาวาสซึ่งในครั้งนั้นก็คือพระธรรมานุสารี หรือหลวงพ่อสว่างธรรมโชโต ก็หลังจากที่เราเข้าไปนมัสการสักการะพระพุทธปางป่าเลไลนะครับ ผมซึ่งก็เป็นพระประธานประจำพระอุโบสถเก่าตรงนี้นะครับ ผมซึ่งด้านนอกนะฮะถ้าเราดูนะครับผมโดยรวมตรงนี้ก็คือ สภาพนั้นก็ไม่ได้มีความสมบูรณ์ 100%นะแต่ว่าเราก็เห็นถึงความเก่าแก่แต่ความวิจิตรต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นลายปูนปั้นต่างๆนะครับ ผมซึ่งก็รายละเอียดนะครับบนพระอุโบสถหลังนี้นะมีความสวยงามงดงามนะตามยุคตามสมัยนะครับ ผมสวยงามมากนะครับ ตรงนี้ก็จะมีคนที่เดินทางเข้ามาที่วัด แล้วก็จะต้องเข้ามาสวดมนต์ไหว้พระนะครับ แล้วก็มาขอบารมีพระพุทธปางป่าเลไลตรงนี้นะทุกคน และด้านหน้าตรงนี้นะครับมี ยักษ์นะครับสองตนนะฮะสีแดงแล้วก็สีเขียวนะครับอยู่ตรงหน้าทางเข้านะครับพระอุโบสถนะฮะ ก็ทั้งซ้ายและขวานะครับ เป็นยักษ์ในท่านั่งนะทุกคน หลบแดดก่อนทุกคนโคตรร้อนเลยประเทศไทยนะฮะช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่เข้าสู่ฤดูร้อนแบบค่อนข้างแบบเต็มระบบนะฮะ 100% นะฮะตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงของเดือนเมษายนซึ่งเป็นเดือนที่จะร้อนสุดในบ้านเรานะฮะเมืองไทยแล้วก็ที่สำคัญนะเดือนนี้นะจะมีประเพณีที่สำคัญก็คือประเพณีสงกรานต์นะซึ่งบ้านเราตอนนี้ก็ประกาศวันสงกรานต์นะขยับขยายเวลาออกมาให้ได้มากขึ้นนะครับผมเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนนะครับผม21วันนะฮะเป็นวันสงกรานต์แต่ตอนนี้ก็ในหลายพื้นที่ก็ยังไม่มีใครเล่นน้ำกันนะครับผมซึ่งก็เป็นคำถามของชาวต่างชาติที่เขาเดินทางเข้ามาเล่นน้ำเมืองไทยนะแต่ไม่รู้ว่าเล่นตรงไหนนะเพราะว่าบ้านเรายังไม่มีใครเล่นนะครับผมน่าจะคุ้นๆกันวันที่13 14 15อะไรอย่างนี้นะครับผมคือโดยรวมวัดนะครับวัดเนี่ย คือมีอาคารมีพระวิหารมีพระอุโบสถเก่าตรงนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของทางวัดนะที่น่าสนใจที่เดินทางมาศึกษาประวัติศาสตร์นะใครที่ชอบวัดเก่าๆวัดโบราณนะครับและวัดที่มีเรื่องราวนะฮะนะเดินทางมาหลายร้อยปีนะที่นี่นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะที่ไม่ควรพลาดนะเข้ามาเยี่ยมชมนะทุกคนคือบรรยากาศในวัดเนี่ยก็จะมีทั้งอาคารที่สร้างขึ้นใหม่บ้างแล้วก็มีอาคารเก่าที่ทรงเอาไว้พระวิหารพระอุโบสถนะฮะตรงนี้ก็ไม่ได้ถูกทำลายไปยังคงมีให้เราได้ ศึกษาแล้วก็เข้ามารับชมนะครับบรรยากาศในยุคสมัยนะทุกคนเดี๋ยวเราไปที่พระวิหารเก่ากันนะครับ ก็พระวิหารเก่าจะอยู่ด้านหน้าสุดเลยนะ พระวิหารของวัดเทียนถวายแห่งนี้นะครับเป็นพระวิหารเก่าแก่อีกหนึ่งหลังนะครับที่อยู่มากับวัดตั้งแต่เริ่มสร้างสภาพของวิหารนะครับเป็นอาคารโบราณที่ทรุดโทรมค่อนข้างมากเลยนะฮะด้านหน้าจะมีรูปปั้นของสิงห์2ตัวที่มีขนาดเล็กมีพระแม่ธรณีอยู่ตรงกลางหน้าพระวิหารภายในไม่มีพุทธรูปหรือประติมากรรมจิตรกรรมใดๆทั้งสิ้นนะครับดูจะเป็นเพียงแค่ห้องโถงโล่งๆปัจจุบันนี้นะครับเป็นห้องเก็บสิ่งของที่ทางช่างของทางวัดนะครับก็ได้ใช้งานเอาของมาเก็บไว้หลบแดดหลบฝนเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตามนะฮะพระวิหารหลังนี้กำลังรอการบูรณะจากกรมศิลปากรนะครับที่จะเข้ามาจัดการให้มีความเรียบร้อยปลอดภัยในเร็ววันเพื่อการท่องเที่ยวทำบุญครับ นู่นครับจะเห็นเป็นรอยร้าวเลยนะครับผม นะจากเพดานลงมานะครับจนถึง บานหน้าต่างนะฮะตรงนี้ ส่วนโดยรวมนะฮะก็จะเป็นผนังสีขาวนะครับ นะฮะ ครั้งหนึ่งในอดีตนะครับสมัยสมเด็จพระเจ้าอู่ทองทรงปกครองบ้านเมืองครั้งนั้นก็ได้เกิดโรคระบาดขึ้นในเมืองซึ่งนั่นก็คือโรคห่าและตอนนั้นเองนะครับก็มีผู้คนล้มตายกันเป็นจำนวนมากโรคระบาดแพร่กระจายไปในวงกว้างอย่างรวดเร็วจนสมเด็จพระเจ้าอู่ทองนะครับก็มีพระกระแสรับสั่งให้อพยพผู้คนออกจากเมืองให้หมดก็เลยขนคนและเสบียงขึ้นกองเกวียนบรรทุกเดินทางมายังที่แห่งนี้แล้วก็พักค้างแรม ตลอดระยะเวลา1เดือนเศษนะครับที่ได้พักค้างแรมที่นี่ก็ได้สร้างวัดขึ้น โดยพระราชทานนามวัดว่าวัดเกวียนสวายครับ สาเหตุที่ตั้งชื่อวัดว่าวัดเกวียนสวายนั้นนะครับ เพราะความที่กองเกวียนที่อพยพมานะครับ เวลาค่ำคืนชาวบ้านในกองเกวียนก็พากันออกมาจุดไฟจุดแสงเทียนให้ความสว่างโชติช่วงนะครับ นั่นจึงกลายมาเป็นชื่อของวัด แต่ต่อมาชื่อเรียกก็ถูกเรียกต่างออกไป จนกลายมาเป็นวัดเทียนถวายในที่สุดครับ ถึงแม้ว่าจะคงเป็นสภาพที่ไม่สมบูรณ์แต่ว่าให้ความรู้สึกที่ Amazing เหมือนกันนะทุกคนเวลาเดินทางเข้ามายังวัดเทียนถวายแห่งนี้นะฮะ คือบรรยากาศตรงเนี้ย ก็จะเต็มไปด้วยพื้นที่ของ ที่เก็บกระดูกนะฮะ โกศเก็บกระดูก แต่ว่าถัดจากตรงนี้ไปก็เป็นพระวิหารโบราณนะครับ แต่ว่าในพื้นที่วัดตรงนี้ดีเหมือนกันนะมันเหมือนเป็นสถานที่ที่วัดเขาค่อนข้างที่ศึกษาพวกสมุนไพรนะครับ เห็นแบบตรงนี้มีป้ายต้นไม้ป้ายแบบพืชสมุนไพรเต็มไปหมดเลยทุกคน
และวัดแห่งนี้เองนะครับยังมีอีกฉายาหนึ่งที่ผู้คนจะรู้จักกันมาตั้งแต่ครั้งอดีต ซึ่งนั่นก็คือชื่อวัดครับ ชื่อวัดที่มีชื่อว่าวัดเล่าจืด ซึ่งมันก็มีสาเหตุของการเรียกชื่อวัดแบบนั้น ก็เพราะคนสมัยก่อนนะครับดื่มสุราดื่มจนเมาเข้ามาถึงเขตวัดมาเจอกับเจ้าวาดพอดีเลยนะครับ ซึ่งก็คือหลวงพ่อสว่างธรรมโชโต ด้วยพระเดชพระคุณของท่านเจ้าวาดทำให้ชายคนนั้นนะครับ จากที่เมาก็หายเมาเป็นปลิดทิ้งเหล้าที่ถือมาก็ว่าที่เคยมีรสชาติก็จืดสนิท อารมณ์ที่อยากดื่มกลับพลันหายไปในพริบตา และนั่นก็เป็นที่มาของชื่อว่าวัดเล่าจืดนั่นเองครับ
ตรงนี้ที่ทุกคนเห็นข้างหน้านั้นนี่คือศาลาการประเรียนนะครับผมซึ่งก็จะมีหอสวดมนต์ศาลากุฏิพระสงฆ์นะฮะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่วัดนะครับก็จะต้องมีในทุกๆวัดนะครับเพราะว่าเป็นสถานที่เอาไว้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของทางวัดนะครับไม่ว่าใครที่เดินทางมาจะถวายสังฆทานสวดเจริญต่างๆอะไรครับผมเป็นสิริมงคลนะก็จะใช้ศาลาการประเรียนนะครับตรงนี้ถือว่าศาลาเป็นศาลาการประเรียนที่ใหญ่มากนะครับผมด้านบนหลังคาจะเขียนว่าวัดเทียนถวาย
ตรงกลางพื้นที่วัดนะครับจะมีบนดบยอดพระเจดีย์องค์สีทอง เป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและพระอัฐิธาตุของอดีตเจ้าวาดทั้ง5รูปของวัดเทียนถวายแห่งนี้ครับ ภายในจะมีรูปหล่ออดีตท่านเจ้าวาดให้ได้เข้าไปกราบถวายสักการะ ตรงกลางโถงจะเป็นพระเจดีย์องค์สีทองที่เหล่าผู้มีจิตศรัทธาได้ทำการปิดทองถวายไว้กับทางวัด หากเข้ามาวัดเทียนถวายแล้วนะครับ ต้องเข้ามากราบสักการะบารมีของอดีตท่านเจ้าวาดทั้ง5รูปนี้นะฮะ จุดศูนย์รวมของอดีตท่านเจ้าวาดนะฮะที่ท่านเคยปกครองและก็ดูแลวัดเทียนถวายแห่งนี้นะครับ ซึ่งทั้งหมดก็มีจำนวนทั้งหมด5รูปนะครับผม ถัดเข้าไปยังด้านในนะครับจะพบกับพระวิหารพระพุทธลิ้นทอง เป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยพุทธรูปเก่าแก่ ที่ถูกเก็บรักษาไว้มาในครั้งอดีต ที่ประดิษฐานไว้ในวิหารที่ออกแบบการสร้างมาอย่างลงตัวและสวยงามครับ พระเจ้าอู่ทองนะฮะที่พระองค์นะครับ สมัยก่อนทรงเป็นเจ้าเมืองนะครับ ย้อนกลับไปประวัติวัดของวัดเทียนถวายก่อนที่จะมาเป็นวัดเทียนถวายแห่งนี้ เดิมนั้นก็ชื่อว่าวัดเกวียนสวัยเกวียนสวัยนะสระเอกอไก่วอแหวนสระอียยักษ์นอหนู แล้วก็ไม้มาลัยสอเสือวอแหวนนะฮะสาเหตุที่ชื่อว่าวัดเกวียนสวัยเพราะว่าพระองค์เนี่ยได้นำประชาชนนะอพยพมายังพื้นที่ตรงนี้นะครับตอนนั้นหนีโรคระบาดนะครับที่กำลังหนักมากในเมืองนะครับ ก็ได้มาพักค้างกันที่นี่เป็นระยะเวลา 1 เดือนนะครับ 1 เดือน แล้วก็ทำพิธีอย่างนี้นะครับเต็มไปด้วยกองเกวียนนะฮะแล้วค่ำคืนนะบรรดาเหล่ากองเกวียนก็ได้จุดเทียนขึ้นมานะครับ ผมเทียนก็สว่างไสวไปทั่วพื้นที่นะครับ และพระองค์ก็ได้สร้างวัดขึ้นมาวัดหนึ่งนะครับ แต่ก่อนวัดนั้นก็ได้มีชื่อว่าวัดเกวียนสวัยแต่ว่าปัจจุบันนะก็ได้เรียกกันต่อๆมาแล้วก็เพี้ยนออกไปเป็นวัดเทียนถวายจนถึงปัจจุบันนี้นะครับผม และตอนนี้ผมกำลังเดินมาที่หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับ ของวัดเทียนถวาย ที่เขาก็ได้สร้างขึ้นมาองค์ใหญ่มาก ใหญ่มากๆนะทุกคนอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แน่นอนว่าถ้าใคร โดยสารทางเรือมาเห็นหลวงปู่ทวดแน่นอนนะครับทุกคน นี่ครับผมข้างหน้าทุกคนนี่คือหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่มาก นะฮะ ตรงนี้ก็มีให้ร่วมบุญนะครับ แผ่นหนุนดวงบรรจุใต้ฐานหลวงปู่ทวดแล้วก็กระเบื้องอาคารปฏิบัติธรรมเดี๋ยวผมหยอดตู้ดีกว่า เราสร้างกระเบื้องหลังคา นะครับนี่กระเบื้องหลังคานะครับ ใครที่เดินทางมายังวัดเทียนถวายแห่งนี้นะครับต้องไม่พลาดที่จะมาร่วมบุญกับทางวัดโดยผ่านงานก่อสร้างต่างๆและหนึ่งในนั้นนะครับที่ผมเลือกก็เป็นแผ่นหลังคาอาคารปฏิบัติธรรมครับที่จะมีองค์หลวงปู่ทวดเป็นประธาน
ตอนนี้ผมก็พาทุกคนนะฮะมาอยู่กันในพื้นที่หน้าองค์หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับผม สร้างองค์หลวงปู่ทวดที่ใหญ่มากทุกคน
องค์หลวงปู่นะครับถือเป็นพระนักปฏิบัติที่คนไทยทั้งประเทศให้ความเคารพศรัทธาโดยเราจะเห็นรูปหล่อของหลวงปู่นะครับจะมีอยู่ทั่วประเทศไทยเลยนะฮะและหนึ่งในนั้นนะครับก็มีที่นี่นะครับจังหวัดปทุมธานีแห่งนี้นับเป็นองค์หลวงปู่ที่ใหญ่ที่สุดที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาอีกด้วยครับ
คือหลวงปู่ทวดนะองค์หลวงปู่ทวดที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับซึ่งก็เราก็สามารถที่จะเดินทางเข้ามาจะอยู่ริมแม่น้ำนะครับเลยอาคารต่างๆเลยพระวิหารเลยพระอุโบสถมานะครับจะเห็นหลวงปู่ท่านองค์ใหญ่มากนะครับก็โดดเด่นมากนะตรงนี้ไม่มีอะไรปิดกั้นท่านเลยนะครับตรงนี้ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะเรามองเข้ามาก็คือเห็นหลวงปู่ใหญ่ที่สุดนะครับตรงนี้ที่วัดเทียนถวายนะเมื่อกี้เราก็ไปกราบสักการะจุดธูปจุดเทียนนะเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับผมโอเคครับวัดเทียนถวายนะครับผมตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดที่น่าสนใจนะฮะที่ทุกคนนะสามารถเดินทางเข้ามาร่วมสั่งสมบุญนะครับมาหาความเป็นสิริมงคลนะฮะเข้ามาเยี่ยมชมพระอุโบสถโบราณอายุนานมากตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับแล้วก็ได้มากราบไหว้สักการะพระประธานพระพุทธรูปปางป่าเลไลซึ่งอยู่ในพระอุโบสถเก่านะครับผมแล้วก็เดินเข้ามานะฮะยังภายในก็จะพบกับองค์หลวงปู่ทวดนะที่เรามาสักการะบูชาได้อยู่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งนี้นะฮะโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับMIXMUนะครับต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปที่ผมจะนำคลิปต่างๆครับมานำเสนอเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้MIXMUต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ
นับว่าเป็นวาสนาของคนไทยนะครับที่จะมีพระพุทธศาสนาที่ผู้คนจะยกย่องและเชิดชูผ่านศาสนสถานสิ่งปลูกสร้างให้เป็นเอกลักษณ์ในเมืองไทยและก็ได้สร้างเอาไว้ให้คนรุ่นหลังได้กราบไหว้ซาบซึ้งธรรมะปฏิบัติเพื่อให้ชีวิตประสบสิ่งที่ดีงามเจริญในธรรมสืบไปนั่นเองครับ